สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมา กะพยายามเฮ็ดคลิปเพื่อที่ว่าสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆงาม อัน ฟ้าวไปฟ้าวมาเพราะว่าอั่นฝนก็ไล่ดาก นำ กำลังพองามๆเลยจ้ะเห็ด เป็นแบบเห็ดแบบที่ว่า สำหรับที่ว่าเวลาเอเอามาแล้วเอก็จะเฮ็ดเข้าช่องฟรีซไว้เนาะ ไว้ให้พ่อใหญ่กินนำเพราะว่าอั่นเพิ่นก็กินได้หลายอย่างนะอาหารไทย เป็นพวกผัด เปรี้ยวหวานก็ใส่เห็ดเป็นนำหน่อยหนึ่งได้อยู่ผัดเปรี้ยวหวานผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยจั่งซี้เลาก็กินนำอยู่อัน อัน เพราะว่าอั่น เลาแบบว่าเลาเลากินหมดน่ะถ้าถ้าเราเฮ็ดให้เลาเลาก็กิน แต่ถ้าบ่สะดวกเฮ็ดเลาก็หากินแนวอื่นได้อยู่พ่อใหญ่เลาก็บ่ยาก แต่ส่วนมากก็อยากให้เลากินอาหารไทย เพราะว่าเราก็เป็นพวกผักใส่ผักหลายหลายจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ อันเห็ดมื้อเนี้ยเอถ่ายคลิปมาหลายอยู่เดะถ่ายคลิปมาหลายอยู่ อันนี้เก็บมาก็เก็บฟ้าวบ่ได้เฮ็ดดีซ้ำอันกะว่าเดี๋ยวมาเฮ็ดเอาอยู่เรือนเทิงไปเทิงฟ้าวอัน ผู้ไปนำเพิ่นก็ฟ้าว พากันไปสองชั่วโมงกว่าหนึ่งก็ได้มาหลายอยู่ ไปถืกหม้องซื่อๆดอกแต่อันนี้อันนี้ไปนำก้นเพิ่นเดะเพราะว่า เพิ่นไปก่อนสิมีฮอยคนเอาก่อนน่ะเนาะฮอยคนอันอัน เขาเจ้าไปเก็บก่อนเขาเจ้าก็สิได้หลายอยู่ล่ะมีแต่เห็นไปฮอดเห็นแต่ฮอยตัด <laughs> แต่ว่าเราของเราก็ได้คือกัน เราก็ได้คือกันเพราะว่ามันเอาเนาะจ้ะเอาฝนมันก็ขึ้น ดันแผ่นดินขึ้นอยู่คันไปท่มจังหวะผู้ใดไปก่อนก็ได้ก่อนคือว่านั่นล่ะ นั่นล่ะจ้าเดี๋ยวอั่น เอ๊ะขออนุญาตเฮ็ดเห็ดก่อน แล้วเดี๋ยวว่างปึ๊บเดี๋ยวสิฟ้าวตัดต่อคลิปแล้วก็ อันสิลงใน YouTube นะจ๊ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่อั่น เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่จั่งสิฟ้าวแรง จกเอาจกเอาเนาะมัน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 ดันดันหญ้าขึ้นดันอั่นพื้นขึ้นแต่ว่าคลิปน่ะอยู่ในคลิปก็มีไปเบิ่งว่า เห็ดอันอันคาโยแฮนนี่มันอยู่จั่งใดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะอัน ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อคันมักอันวิดีโอนะจ้ะ สวัสดีจ้ะ นี่ดอกนึง เห็ดเผิ่งหวาน นี่ดอกที่หนึ่ง นี่ดอกที่สอง นี่ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า เบบี ดอกที่หก นี่กำลังงาม เนาะอยู่จุ่มเดียว โอ้ มาบ่เสียเที่ยวมื้อนี้ หนอนางดิน มาบ่ง่าย นี่ก็ดอกนึง นี่จ้ะงามบ่ ทาโยแฮน น่ะ ดอกบักใหญ่ ได้ละดอกนึง ได้แน่แล้วล่ะว่าแต่ว่าก็ เก็บไปก่อนเนาะ มันเป็นแห้งๆแล้งๆได้บุฝนก็บ่มีบ่ทั่วฟ้าได้เท่านี้ เดี๋ยวเบิ่งไปอีกเรื่อยๆก่อน กำลังพอดี เลยถ้าเฮ็ดอันผัดกะเพราให้พ่อใหญ่ผัดเปรี้ยวหวานหรือว่า อันผัดน้ำมันหอยพอดีเลยจ้ะกำลังดอกพอดี